ที่ให้ไปจ้างหมอร้องหมอลำมาคบมางันกันนั้น พระพุทธเจ้าไม่เคยสรรเสริญ ไม่เชื่อท่านลองไปเปิดพระไตรปิฎก ขุททกนิกายเถระคาถานะ เถระคาถารู้สึกจะเป็นเล่มที่ 26 เป็นต้นไปหาไปเถอะ 26 27 ตั้งแต่เปตวัตถุวิมานวัตถุไปถึงเถระคาถาเถรีคาถา มีเรื่องของ นายตาลบุตร นายตาลบุตรเป็นหมอร้องหมอลำสนุกสนานเพลิดเพลินนะชื่อเสียงโด่งดังเรียกว่าเป็นเสียงสวรรค์เลย ถ้าเป็นทุกวันนี้ต้องได้รางวัลเสาอากาศทองคำ โด่งดังครับฟ้าเลยใครก็จ้างแกทั้งนั้น แล้วพวกพราหมณ์เขาสอนกันอย่างนั้น ตั้งแต่พุทธเจ้ายังไม่เกิดเขาบอกว่าผู้ใดขับร้องฟ้อนรำ ทำให้คนอื่นสนุกสนานลืมทุกข์ลืมยากหายลืมความโศกเศร้าปริเทวนาการไปชั่วขู่ชั่วยามตายแล้วก็จะได้ขึ้นสวรรค์ มีเวียงวัง ของเทวาอาราอารามเป็น ปราสาทราชวังรอคอยอยู่นู่น เขาเชื่อกันอย่างนั้นนายตาลบุตรนี่แกก็เล่นทั้งเล่นทั้งรับจ้างโอ้ยทั้งได้เงินดีด้วยเขาจ้างทั้งได้บุญวันนึงก็ไปถามพระพุทธเจ้า ว่าผมจะได้บุญได้กุศลมากขนาดไหนผมจะขึ้นสวรรค์ชั้นไหนที่ผมทำให้เขาสนุกสนานดูเช่นนี้ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่านี่นะตาลบุตรเธอจะได้ถามเราเลยปัญหานี้และก็อย่าให้เราตอบเลย เธอจงอย่าให้เราตอบแล้วก็อย่าถามเราคนนี้ก็ค่อนแคะถามอยู่ถึง3 ครั้งครั้งที่4ก็ถามอีก แล้วก็ยังรู้สึกว่าจะดูถูกพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำว่าพระองค์นี่เป็นผู้รู้เห็นสิ่งทั้งปวงดังที่เขากล่าวสัพพัญญูสัพพทัสสาวี เห็นสิ่งทั้งปวงรู้สิ่งทั้งปวง ทำไมยังไม่บอก ถ้าหากรู้ถ้าหากเห็นจริงๆแสดงว่าท่านไม่รู้ไม่เห็นเขาโอเวอร์เฉยๆเขาคุยเฉยๆโฆษณา พระพุทธเจ้าบอกถ้าอย่างนั้นฉันจะบอกนะฉันจะตอบ เธอจงตั้งใจฟัง แล้วพุทธเจ้าท่านบอกว่าดูก่อนตาลบุตร ผู้ใดขับร้องฟ้อนรำละเล่นให้คนอื่นร่าเริงสนุกสนานลืมทุกข์ลืมยากเนี่ย หรือจ้าง ให้คนอื่นมาเล่นให้คนอื่นดูคนอื่นฟังหรือ ใช้สอย ไว้วาน อย่างคนที่เคยชอบเคย รักกัน ในสมาคมหมอร้องหมอลำก็มีงานใหญ่ก็เรียกมาได้เลยเอากี่วงกี่คณะก็ได้มาลำฟรีๆมาเล่นฟรีๆเอาบุญ พระพุทธเจ้าว่าเล่นเองก็ดีใช้ผู้อื่นเล่นก็ดีจ้างเขามาทำก็ดีให้คนอื่นทั้งหลายดูฟังตกนรกทั้งนั้นไม่เป็นบุญตรงไหนเลย อ้าว นายตาลบุตรร้องไห้โฮโฮเลย ร้องไห้อย่างไร พระพุทธเจ้าบอกว่าฉันบอกแล้วว่าอย่าถามและอย่าให้ตอบแล้วร้องไห้ทำไม นายตาลบุตรนี้ก็บอกว่าก็ผมร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้ เครียดแค้นชิงชังเสียใจเพราะคำตอบของพระศาสดา แต่ผมร้องไห้เสียใจคำบอกกล่าวของบรรพบุรุษของพ่อแม่ปู่ย่าตายายผมถูกหลอกมาหลายชั่วโคตรแล้วว่าจะได้บุญเต็มเปี่ยมที่ไหนได้พุทธเจ้าบอกตกนรกทั้งนั้น ทำไมจึงตกนรกท่านบอกว่าคนเขามีโลภะอยู่แล้วก็มาเพิ่มโลภะให้แก่เขา เขามีโทสะก็มาเพิ่มโทสะอีก คนมีราคะอยู่ก็มาแสดงเฉเวิบฉวาเปิดแข้งเปิดขาเปิดก้นเปิดดาก ยกขายกแขนเต้นตะกโยงคงบังให้เขาเกิดราคะไฟลุกฮือฮือขึ้น นี่ ดูหนังก็มีการกอดการจูบการลูบการคลำปลูกเรา stimulate emotion จิตใจของมวลชนลุกฮือฮือขึ้น เหมือนไฟมีถ่านแดงๆแล้วเอาฟืนมาใส่เอาน้ำมันมาราดเขามันก็ยิ่งลุก เขามีความโกรธเขามีโทสะจริตอยู่แล้วก็มาแสดงในเรื่องเข่นเรื่องฆ่าตามล่า30,000ไมล์ เปิดจอออกมาก็ยิงกันจอตรงไปตรงมาอย่างนี้มันก็ทำให้คนได้ใจได้ตัวอย่างการจับโจรจับเรียกค่าไถ่ปล้นรถทัวร์ปล้นธนาคารจี้เครื่องบินมันดูมาจากหนังทั้งนั้นแหละหนังเนี่ยมันสอน เพราะเห็นนั้นพุทธิยาบอกตกนรกทั้งนั้น ท่านทั้งหลายยังคิดว่าจะเป็นบุญอยู่หรือเอาบุญกฐินจะไปจ้างสิ่งเหล่านี้มามันเบียดเบียนใจผู้อื่นด้วยเบียดเบียนใจกระเป๋าตนเองนำเพราะเหตุนั้นมันจึงไม่เป็นไปเพื่อ อัตตานันจะปรัญจะอนุปาหัจจทานังเทติไม่เป็นไปเพื่อ ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น ขอให้เข้าใจไว้อย่างนี้ในหลวงท่านไม่เอา กฐินปีหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทอดโอ้ยเป็น หลายสิบกองเป็นร้อยกองตามวัดหลวง แต่ท่านไม่มีดอกเครื่องเสพเครื่องเงินต่างๆท่านไปทอดวันหนึ่งตั้งหลายวัดแต่พวกเราทำไมเก่งกันนักกันนะสร้างบุญไม่ถูกบุญแล้วมันก็วุ่นวายอันนี้ก็ฝากพี่น้องทั้งหลาย